สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง Aziz Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ไม่คิดเลยค่ะว่าจะได้มาทำคลิปเล่าถึงประสบการณ์ติดเชื้อโควิดและวิธีการดูแลตัวเองนะคะ เนื่องจากผ่านมาหลายซีซั่นมาก ครั้งนี้ไม่รู้เลยค่ะว่าไปติดมาจากไหนนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะคะสำหรับเสียงที่แหบนะคะ เพราะว่าช่วงที่ทำคลิปเป็นช่วงที่กักตัวดูแลตัวเองนะคะ ในส่วนของอาการนะคะ วันที่ 25 ปวดหัวมาก ปวดท้ายทอย ปวดเบ้าตา รู้สึกหนาวสั่นหนาวไปถึงกระดูก ง่วงเหมือนไม่มีแรง เหนื่อยเพลียอ่อนล้า แล้วพอเลิกงานนะคะ คือแบบอาบน้ำไม่ได้เลย เพราะว่าหนาวสะบั้นมากจนได้เช็ดตัว ต่อมาวันที่ 26 ค่ะ อาการเหนื่อยเพลียยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เริ่มแสบคอ เจ็บคอ และไอแห้งๆนะคะ วันที่ 27 ตื่นเช้ามาคือแสบคอแบบแสบมาก เหมือนมีอะไรมาบาดที่คอขนาดจะกลืนน้ำลายยังเจ็บ และไอบ่อยมาก แทบจะทุก 2 นาทีไอครั้งหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้น คือไอจนรู้สึกเจ็บกระบังลมไปหมด จึงทำให้ตัดสินใจตรวจ ATK ตอนบ่าย 2 นะคะ ผลออกมาก็คือเป็นบวกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ได้ไปเข้าระบบที่โรงพยาบาลเพื่อรับยานะ ขณะที่ไปเข้าระบบนะคะ พี่เขาก็จะมีให้กรอกประวัติประมาณว่าให้เขียนชื่อสกุล เลขบัตรประชาชน เบอร์โทร อาการสำคัญที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน น้ำหนักส่วนสูง อาชีพ สิทธิการรักษา ความดันโลหิต ชีพจร อุณหภูมิ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รอรับยาค่ะสำหรับยาที่เราได้นะคะ ก็จะมี 1 ยาแก้ไอค่ะ มีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดนะคะ ยาแก้ไอแบบเม็ดนะคะ เรากินไปแค่เม็ดเดียวค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคือไอมากหลังคือไม่ไอแล้วก็เลยไม่ได้กินค่ะ ตัวที่ 2 เป็นยา CPM ช่วยลดน้ำมูก แล้วก็แก้แพ้ตัวนี้เราไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำมูก ตัวที่ 3 ยาพาราเซตามอลนะคะ ช่วยลดไข้ อันนี้ก็ไม่ได้กินเช่นกัน เพราะว่าตอนนั้นคือตัวเราไม่ร้อนแล้ว ตัวที่ 4 ก็คือยาละลายเสมหะเป็นแบบซองละลายน้ำ เราไม่ค่อยมีเสมหะก็เลยชงแค่ 1 ซองค่ะ ที่เหลือก็คือไม่ได้กิน ตัวที่ 5 ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นยาโมนูฟิลาเวีย อันนี้คือเป็นยาต้านไวรัสโควิดค่ะ ช่วยลดความรุนแรงของปอดอักเสบ ปอดติดเชื้อนะคะ ให้กินเวลา 8 นาฬิกากับ 2 ทุ่มค่ะ แล้วก็ต้องกินให้หมดโดสนะคะ เราเริ่มทานยาโดสแรกนะคะ 4 เม็ดตอน 2 ทุ่ม คือแกะออกมาเห็นเม็ดเล็กๆนะคะ นึกว่าจะกินง่ายที่ไหนได้ คือกลิ่นของยาแรงมากค่ะ เกือบอ้วก รู้สึกแบบขมคอกลืนไม่ลงเลยค่ะ แต่ว่าก็พยายามกินนะคะ เพราะว่ายานี้คือจำเป็น เสร็จแล้วพอกินเข้าไปเรามีอาการผลข้างเคียงของยาคือเวียนศีรษะ และรู้สึกหายใจไม่อิ่มนะคะ แต่ว่าที่ห้องของเราไม่มีที่วัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือค่ะ ทำให้เราไม่รู้ว่าค่าออกซิเจนของเราตอนนั้นเท่าไหร่นะคะสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุคือที่วัดออกซิเจนแซดก็ถือว่าจำเป็นนะคะ และในส่วนของวันที่ 28 นะคะ หลังจากที่เรากินยาครบ 3 โดสแล้ว อาการแสบคอจากที่แบบแสบมากคือหายไปหมดเลยค่ะ ไอน้อยลงนานๆครั้ง อาการเริ่มคงที่อาการเหนื่อยคือไม่มีค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ มี 2 สิ่งที่อยากแนะนำเลยคือดีมากๆนะคะ ขณะที่เป็นโควิดค่ะ ก็คือยาดมหงไทยนะคะ อันนี้แนะนำเลยคือดีจริงๆ ดีมากๆ จากหายใจไม่สะดวกนะคะ พอดมแล้วคือหายใจโล่งแล้วก็เย็นนะคะ เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ราคาอยู่ที่ 39 บาทค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยาอมแก้เจ็บคอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับท่านใดที่ติดเชื้อโควิดนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็หายค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ